กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
เขาบอกว่าได้ทราบข่าวมีเบาะแสว่าที่นี่มีการจำหน่ายม้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขายม้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ม้าจริงหรือเปล่าแล้วแล้วอยู่ในรายการเราเหรอ
อยู่ในรายการผมบอก
ขายม้า
ใช่ครับเนี่ยมีมีคนขายม้าเลยอยู่ที่นี่ครับ
ไม่มีหรอกที่นี่เราอ่านรายการจะมา
ใช่
ม้าเมย
ม้า
ไม่ใช่
ถุงม้าครับ
บ้า
ถุงม้า บ้า
ม้าเมออะไร
มีครับที่ถุงม้าจริงๆเห็นเป็นยีราฟหรือไง
นี่
ไม่อยากมันไหนละม้า
นี่ถุงม้านี่
โอเคนะ
อ้าว
ถ้าม้าอย่างเงี้ยขอตัวได้ไหมอ่ะ
นี่พี่อ้อมนี่
ให้ลูก
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยแล้วบอกขายม้า
ก็ขายม้าไงครับป๋าเนี่ย
อ๋อ
ไปมาแล้วนะ
อันนี้มันม้าตุ๊กตา
แต่ตำรวจยังไม่รู้ว่าเราจะยังไงพี่บอลว่าไง
ใช่ครับนี่นี่ผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวตกลงตกลงตกลงนี่นี่ของใครครับเนี่ยนี่ของใคร
เป็นเรื่องธุรกิจอะไร
ของหนูเหรอตกลงหนูขายป่ะ
หนูขายด้วยส่งด้วย
โอ้ยครอบครอง
ตำรวจรวบตัวเลย
เด้ออกไปเคลียร์เขาเลยรวบมาตุ๊กตามานี่ตุ๊กตามา
มาร้องไงนะ
ผิดแล้ว อันนี้มันตุ๊กตามา
มาร้องเปรี้ยเปรี้ย
แล้วมันช้างแล้ว
เอาตกลงไม่ใช่ม้าแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไปออกไปเคลียร์เขาเลย
ปะโถงั้นเดี๋ยวผมบอกให้ยามไม่ต้องเข้ามา
เราเอาม้า
แล้วเอาม้าให้ตำรวจไปด้วยตัวนึง
บอกให้ยามตำรวจไปเลย
เร็วมันดีดแล้วมันดีดแล้วว่าไป
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวหนูอธิบายซินี่คืออะไรคะ
อันนี้
ขายม้าขายม้าด้วยขนม้าด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
จำหน่ายทั้งจำหน่ายทั้งส่งด้วยนี่
ทั้งส่งด้วยใช่ค่ะบางทีดึกๆดื่นๆก็นัดส่งม้ากันอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรยังไงอธิบายพี่เข้าใจซินี่เป็นธุรกิจหรือไงหรือว่าไปรับใครเขามาขายหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะอันนี้จริงๆเป็นธุรกิจใหม่ของเราทีมค่ะก็ตั้งใจที่จะทำออกมาอันนี้ออกแบบเองดีไซน์เองแล้วก็ดูแลทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่แบบติดต่อโรงงานผลิตอะไรเงี้ย
ทำไม
ทำแบรนด์ของตัวเอง
ทำไมต้องมา
เออ
ก็เอ่อเกิดปีม้าค่ะชอบม้าแล้วก็เป็นคนแบบชอบตุ๊กตาก็เลยเอาทั้งม้าที่เราชอบกับตุ๊กตามาผสมกันเลยกลายเป็นตุ๊กตาม้า
แต่พี่มีอีกคำถามหนึ่งซึ่งสำคัญมาก
คือ
วันนี้เจ้าทีมมากี่ตัวคะ
ทำไมล่ะพี่อ้อม
เพราะว่าน้องนาวาก็อยากได้แน่ๆ
นี่วันนี้หนูก็ตั้งใจเอามาให้พี่อ้อมด้วยอยู่แล้วเอามาฝาก
นาวาก็ชอบม้าค่ะป๋า
พี่อยากจะบอกว่าลูกพี่เด็กชายเอิร์ธก็ชอบม้า
เอิร์ธจะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วไม่ชอบหรอกเออแต่ก็น่ารักนะ
แล้วยังไง
แล้วจะขายที่ไหนอะไรยังไงซื้อได้ยังไงคะเนี่ย
ค่ะตอนนี้ขายผ่านทาง Instagram มาค่ะก็เข้าไปดูได้ค่ะที่ Little Barn Thailand Little Barn แล้วก็ตามด้วย Thailand ใช่ค่ะ
แล้วม้าชื่ออะไร
ม้าหนูมีชื่อเหรอม้าหนูมีชื่อเหรอ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็น
ลีน่านี่
คอลเลกชันแรกออกมาแค่สองตัวต่อไปจะมีออกมาเป็นคอลเลกชันเรื่อยๆตัวนี้ตัวผู้ชายชื่อลูค่าแล้วตัวผู้หญิงลีน่า
ลีน่า
ค่ะ
ป๋าทำอะไรม้าอันนั้นหา
ทำอะไรมาครับมันไม่ได้ทำอะไรมามามาตัวเมีย
อ๋อมาตัวเมีย
จะดูว่าตัวเมียตัวผู้ นั่นเอง เฮ้ยนิ่มม้านิ่ม
นิ่มค่ะนิ่มมากเพราะว่า ดูเองทุกขั้นตอนเลย
ชอบม้ามาก
โอ้นิ่มนิ่ม
รู้ค่ะ
จริง
ทุกวัน
ทุกวันเลยใช่ไหม
ต้องไปขี่ม้า
จริงๆป่ะแล้วอันนี้ขี่ไม่ได้นะ
ผมก็เพิ่งไปขี่ม้ามาเหมือนกัน
อ่ะโอเค
ก็ไปซื้อกันได้
นี่ธุรกิจนะของของของทับทิม
ค่ะ
ธุรกิจของทับทิมก็ติดติดตามเป็น ไอ จี เขาอีกสักครั้งหนึ่งไอ
ค่ะ
จี ว่า
ไอ จี Little Barn Thailand ค่ะ
โอเค
ก็เข้าไปได้หรือว่าอาจจะมีออกบูธก็ติดตามได้ทาง Instagram ของทับทิมด้วยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะออกมานี่รุ่นแรกรุ่นแรก
คอลเลคชันแรกค่ะ
ลูก้าสมมติว่าให้สั่งพิมพ์ชื่อได้ไหม
สั่งได้ค่ะ สามารถสั่งได้เหมือนกัน
สมมติจะพิมพ์ไม่ให้ไม้เขียนไม้ได้ไหม
ได้ได้
ไม้ให้โบ
สั่งได้เลยนะคะ
แต่ต้องจ่ายตังค์นะไม่ใช่ว่าขอฟรีเราเนี่ย
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมคุณหมอฟันทันตแพทย์
เออ
อ่ะคุณธันวา
ครับผม
ธุรกิจของคุณล่ะ
มีธุรกิจด้วยเหรอคะ
ครับก็ธุรกิจที่บ้านครับก็เป็นธุรกิจครอบครัวผมครับ
ของครอบครัวนะ
เปิดร้านอาหาร
ร้านอาหาร
feel แบบฟิวชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะอาหารแบบว่าอาหารไทยอาหารอิตาเลียนหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีสนามฟุตบอล อะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านผมชอบเตะฟุตบอลพ่อผมชอบผมก็ชอบอะไรเงี้ย
คือใน area ของพื้นที่เรามีสนามฟุตบอล
ครับผม
มีสนามฟุตบอลแล้วก็มีเหมือนร้านอาหารด้วย
มีร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็มี
ส่วนร้านตรงร้านอาหารนั้นก็ขาย เป็นร้านอาหารไทย
อาหารไทยด้วยอาหารแบบว่าอิตาเลียนด้วยอะไรเงี้ย
อาหารตามสั่งไหมอ๋อพิซซ่า
ประมาณนั้นด้วย
ออกแนวนั้นออกแนวนั้นอ่าโอเคเปิดร้านวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็คนคนก็เยอะนะครับเต็มเต็มตลอดเลยฮะช่วงหลังๆมามันมันเหมือนกับเพิ่งเปิดใหม่ๆด้วยแหละฮะ
เราต้องไปช่วยดูแลไหมหรืออะไรยังไง
ช่วงแรกๆที่เปิดมันมันเป็นช่วงปีใหม่พอดีแล้วผมก็เลยมีโอกาสกลับบ้านก็ไปช่วยพ่อแม่เปิดอะไรเงี้ยฮะก็แบบมันก็มันรู้สึกแบบเหมือนกับ ผูกพันนะฮะตอนเปิดร้านแรกๆเพื่อนผมมาเพื่อนพ่อมาช่วยกันกวาดร้านช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นธุรกิจแบบว่าช่วยๆกัน
ครอบครัวอะไรเงี้ย
แต่ร้านสวยนะคะ
แล้วก็มี
ร้านสวยร้านสวย
Brick House ครับ
Brick House
ครับผม
Brick House
แล้วก็ตอนเช้าตอนเช้า
ลูกค้านี่ target ไหนเนี่ย target ไหนกลุ่มไหน
ก็เข้าได้ทุกวัยครับ
เข้าได้ทุกวัย
ครับผมตอนเช้าก็จะมีแบบพวก coffee shop อะไรเงี้ยก็จะมีมีเบเกอรี่ด้วยอะไรเงี้ย
ขอให้ขายดิบขายดี
ขอให้ขายดีกิจการรุ่งเรืองทั้งสองท่านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านมาร่วมย้อนวันวานกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คืนนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Fifth Season ค่ะแล้วก็เครื่องประดับจาก Nu and Nok และ Anything Air ค่ะ
อ่าคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล วันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมา
โพลิพัทจัดให้